ครูต้องอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้นะคะว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ย มนุษย์เราส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยนะคะเป็นทาสของเงิน หมายความว่าเราคิดว่าเราใช้เงิน แต่ในที่สุดแล้วเราทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินมา แต่วิชาที่ครูกำลังสอนต่อไปนี้เนี่ยคือการเป็นเจ้านายแห่งเงินนะคะ ให้เงินไปทำงานให้เรา ให้เงินทำงานหนักให้เรา ซึ่งพวกนี้เนี่ยครูจะใส่ไว้ในคอร์สวิชาตัวเบาขั้นสูงด้วยนะคะ ซึ่งวิชานี้บอกเลยว่ามันเกินคุ้มสุดๆไปแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไปใส่ตรงนี้ให้นะคะ คือการที่เราจะต้องรู้ก่อนหน้าที่ของเงิน รูปแบบของเงินเขาออกแบบมาเพื่ออะไรนะคะเงินเนี่ยออกมาให้ใช้นะคะในความเป็นจริง <laughs> ก็คือให้ใช้แต่เราเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้ากลัวนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างมากเลย คืออันเนี้ยนะถ้าเข้าใจแบบลึกซึ้งเยอะแยะมากมายเลยครูก็ใส่ไว้ในคอร์สแหละ แต่วันนี้ครูพยายามจะพูดให้มันรวบกระชับที่สุดนะคะ คือหน้าที่ของเขาก็คือว่าใช้มาแลกเปลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีเงินนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมีอะไรทรัพยากรบนโลกมีอะไรเราก็แลกกันใช่ไหมเมื่อก่อนยังไม่ได้มีนั่นใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว มีมะพร้าวมาแลกอะไรนะ มีลูกสาวมาแลกลูกเขยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือมีการแลกกันแบบนี้นะคะ พอตั้งแต่ยุคสมัยที่แบบว่านานมากแล้วนะคะ จริงๆแล้วการตีทำเงินในครั้งแรกของเราเนี่ยนะคะ ที่เริ่มใช้ธนบัตรอะไรต่างๆ เงินเนี่ยของเราเองมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะตอนนั้น แล้วก็อันนี้ประวัติศาสตร์เงินไปหาดูได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือพอเริ่มอันนี้เข้ามาเนี่ยหน้าที่หลักๆของเขาเลยคือ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยพอตอนหลังขึ้นมาเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันด้วยความที่มนุษย์ของเราเนี่ยมันมีใส่ความเชื่อใส่อะไรต่างๆเข้าไปเยอะแยะมากมายนะคะ โดยการที่ต้องการอำนาจบารมีต้องการเป็นที่หนึ่งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าเงินได้ถูกแปลเปลี่ยนจากสิ่งของที่แลกเปลี่ยนกันเป็นธรรมดา เอาไว้ไปแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นได้แบบแลกไปแลกเปลี่ยนเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วมันเป็นเรื่องของนามธรรมไป เมื่อก่อนแลกเปลี่ยนแค่เป็นรูปธรรม เข้าใจปะเมื่อก่อนแลกเงินเนี่ยแค่ไปเปลี่ยน อยากกินข้าวก็เอานี้ไปแลกนั่นนี่นู่น แต่ทุกวันนี้เงินมันแลกเปลี่ยนเป็นนามธรรมได้เลย มันบ่งบอกถึงความแบบโหบางอย่างเป็นบ่งบอกถึงความเป็นอีโก้ของตัวเองมีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเนี่ยทำให้คนตีความเรื่องของการเงินมันเปลี่ยนไปนะคะ มันก็เลยหลายคนมากเลย ปัจจุบันนี้มนุษย์ใช้ตัวเองเป็นทาสของเงินเยอะมาก ยอมที่จะเสีย relationship ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนกับใครก็ตามนะคะ เพียงเพื่อเนี่ยกระดาษหนึ่งใบเนี่ยนะคะทะเลาะกันน่ะบางคนฆ่ากันได้เลยเพราะเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเกิดการตีความไปผิดไปในเรื่องของการเงิน นี่เรื่องที่เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณการเงินตรงนี้นะคือการที่หน้าที่หลักๆของเขาคือใช้แลกเปลี่ยน ทีนี้วิธีการที่ครูจะสอนวันนี้คือการที่เราเองจะทำยังไงให้เราเป็นเจ้านายแห่งเงิน เขามีหน้าที่ในการรับใช้เราไม่ใช่เรามีหน้าที่ในการรับใช้เงินนะคะ วิธีการก็คือว่าพลังงานเนี่ยมันต้องมีการแลกเปลี่ยนพลังงานไปเรื่อยๆนะคะ แลกเปลี่ยน ถ้าคุณเคยเรียนฟิสิกส์มามันมีปฏิกิริยาฟิวชั่น รู้ไหมนะคะคือการที่แบบมันมี เอางี้เดี๋ยวไม่เรียนวิทยาศาสตร์มาจะงงเป็นว่าพลังงานต่างๆเนี่ยคือ ถ้าเราแบบว่าหมุนเวียนไปเนี่ยมันสามารถที่จะก่อให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้นะคะ คือระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดปรมาณูเนี่ยนะคะเกิดจากปฏิกิริยาฟิวชั่นคือการที่รวมจากพลังงานเล็กๆเนี่ยรวมปุ๊บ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 มันใหญ่ขึ้นนะคะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถที่จะใช้เงินจำนวนน้อยของเราเนี่ยนะคะให้มันเกิดปฏิกิริยาแบบนี้เป็นฟิวชั่นได้ในการใช้จ่ายในทุกๆบิลในการใช้จ่ายเราซื้ออะไรก็ตามนะคะเราจะต้องแบบมันต้องใช้อะทุกคนไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะว่าคนที่ไม่รู้ส่วนใหญ่ตอนนี้ตกม้าตายคือการที่เราใช้เงินแล้วเรากลัวเงินจะหมด เมื่อไหร่ที่กลัวเงินหมดหมดจริงๆค่ะเมื่อไหร่ที่เราใช้ด้วยความที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยนะคะต่างๆเนี่ยพวกนี้คือกำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่าวิธีการใช้เงินมีสอง เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราอยากให้เงินมันพอกพูนมากขึ้นคุณจะต้องใช้เงินแบบ happy money หมายความว่าอะไรคุณใช้ด้วยความสุขใช้ข้อที่1อ่ะพิมพ์เขียนไปเลยแล้วกันนะคะว่าคุณจะต้องรับและใช้เงินอย่างมีความสุขคือยังไงคะครูมันคือยังไงคือทุกครั้งที่เรารับเงินเราสุขอยู่แล้วถูกไหมแต่ประเด็นเวลาที่เราใช้เงินเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันจะหมดเราจะรู้สึกกังวลรู้สึกกลัวว่ามันจะหมดนะคะหรือเงินที่ได้รับมา ถ้าเราได้รับมาจากพลังงานที่ไม่มีความสุข นะคะเดี๋ยวมันก็จะต้องออกคือจะบอกให้นะคือเวลารับอ่ะก็สำคัญเวลาออกก็สำคัญเวลารับเนี่ยให้เรารับอย่างมีความสุขอะไรที่เราทำมาแล้วได้รับเงินนั้นอย่างไม่มีความสุขเช่นไปโกงคนอื่นมาไป อะไรที่เป็นพลังงานไม่ดีมาแบบนี้นะคะเงินแบบนี้จะอยู่กับเราไม่ได้นานบางคนจะเรียกเงินพวกนี้ว่าเป็นเงินร้อนนะคะที่เราได้รับมาแล้วแบบมันมีเงินร้อนคืออะไรทำไมถึงเปรียบเทียบว่ามันเป็นเงินร้อนเพราะเงินมันคือพลังงานนะมันมีความแบบมันมีพลังงานสับสนอยู่ในเงินตรงนั้นเวลาที่เข้ามาต่อให้เราอยากจะเก็บยังไงก็ตามนะคะเวลาที่เรารับมามันไม่ใช่ happy money สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเวลาที่รับมาเงินจะไม่อยู่สุขเหมือนกันมันจะต้องหาวิธีออกเวลาที่เข้ามาแล้วถ้าคุณรับเข้ามาแบบไม่ happy นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเรารู้สึกกลัวรู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลาไอ้ตรงนี้นะคะเงินจะไม่ชอบลักษณะแบบนี้ที่อยู่ด้วยพอเรารู้สึกแบบนี้เขาต้องหาทางออกโดยการอะไรรู้ไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ออกไปมีคนช่วยใช้ค่ะเราไม่ใช้ออกไปมีตัวเราเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องเอาเงินใช้ออกไปบางคนบอกว่ามัน มีแบบนี้ว่ามีคนอื่นช่วยใช้นะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ญาติพี่น้องเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่หรือไม่เราอาจจะไม่สบายเองก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้อง happy money สุดๆดังนั้นที่เข้ามาทุกครั้งขอบคุณมากเลยนะคะและเงินที่เข้ามาควรจะเป็นเงินที่มาแบบเย็นๆสบายๆสงบสุขนะคะดังนั้นเนี่ยอะไรที่มาแบบร้อนๆเนี่ยครูไม่แนะนำนะคะเพราะในที่สุดต้องออกอยู่ดีทีนี้เวลานะคะเวลาที่เราเองเนี่ย รับเข้ามาและก็จ่ายออกไปแล้วก็เห็นว่าแบบเราได้ช่วยเหลือแค่ไหนอันนี้อาจจะเคยเห็นคนอื่นสอนอยู่แล้วนะคะเวลาที่เราจ่ายออกไปเนี่ยมันคือการที่เงินของเราเนี่ยไปทำให้คนอื่นเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรทำให้เศรษฐกิจโฟลว์อ่ะมันก็อย่างนั้นแหละหมายถึงใจคนที่เราเห็นถึงว่าตัวเขาดีขึ้นครอบครัวเขาดีขึ้นโอ้โหความสามารถของฉันสามารถทำให้ คนนี้เราซื้อเสื้อผ้า จะซื้อเสื้อมา1ตัวเราจ่ายออกไป100 200นะคะ500 700แล้วแต่นะคะแล้วแต่เสื้อผ้าใคร ก็จ่ายไปบอกโหของเงินของฉันเนี่ยฉันสามารถทำให้ครอบครัวนี้ดีขึ้นเลยฉันสามารถให้ครอบครัวนี้เขามีเงินใช้จ่ายกินอะไรต่อเลยโอ้โหทำไมฉันเก่งแบบนี้มันเยี่ยมมากเลยเปลี่ยนความรู้สึกทุกครั้งที่ใช้เงินนะคะให้เป็นแบบนี้เพราะเวลาที่มันไปแบบนี้เนี่ยเงินจะรู้สึก comfortable กับเรามากเลยเงินสะดวกสบายที่แบบอยู่กับคนนี้แล้วแบบดีจังเลยเดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนมาอยู่ด้วยเก็ตปะเนี่ยอันนี้นะคะมันเป็นวิธีการใช้เงินในรูปแบบของจิตวิญญาณของเงินแต่เราไม่ได้มองเงินเป็นในรูปแบบของแค่กระดาษหรือสสารทั่วไปแต่เรามองเป็นจิตวิญญาณแบบนี้นะคะเพราะเขาจะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเราว่าแบบ เนี่ยอยู่กับคนนี้สิแบบว่าอยู่เข้ามานะไม่มีพลังงานไม่ดีเลยต่อให้รับเข้าก็ happy เอาออกก็ happy เดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนเข้ามาแบบนี้นะคะดังนั้นเปลี่ยนทุกๆบิลของเราให้เป็นเรื่องสนุก